สวัสดีครับ ผมอาเหล่านะครับ หลานๆเคยสงสัยกันไหมว่าสมาร์ทโฟนในเกาหลีเหนือนั้นหน้าตาเป็นยังไง จะดูล้ำแบบ Samsung Z Flip 6 ไหม หรือจะดูหรูแบบ iPhone 16 Pro Max ไปเลย หรือว่าจะยังเป็นแบบสมาร์ทโฟนทัชสกรีนหรือปุ่มกดรุ่นเก่าๆอยู่ วันนี้อาเหลาจะพามาดูสมาร์ทโฟนในเกาหลีเหนือนะ ก่อนที่จะไปดู อาขอฝากให้กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งช่องเหลาให้โครมด้วยนะ ไปดูกันเลยนะหลานๆ มาที่รุ่นแรกเลยนะหลานๆ กับเจ้าอารีรัง AS1201 ตัวนี้จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของเกาหลีเหนือเลยนะ เพราะมันออกมาตั้งแต่ปี 2013 เลยล่ะ หน้าตารุ่นนี้จะดูเหมือนสมาร์ทโฟนของจีนยุคนั้นเลย พูดถึงที่ว่ามันเหมือนสมาร์ทโฟนของจีนนั้น เดี๋ยวผมจะเอาสมาร์ทโฟนของจีนมาให้ดูนะ คือมันเหมือนมาก ไม่รู้ว่าเอามาจากจีนแล้วเอามาแปะแบรนด์ตัวเองหรือเปล่านะ อีกรุ่นที่ผมจะเอามาให้ชมก็คือรุ่นอารีรัง 171 ตัวนี้หน้าตาดูทันสมัยขึ้นมาหน่อย ต่อมาเป็นรุ่นที่เปิดตัวเมื่อปี 2023 อย่างเจ้าอารีรัง 221 ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัว แล้วก็ขอบจอโค้งด้วย ทำเป็นเล่นไป สมาร์ทโฟนเกาหลีเหนือนั้น เขาก็ออกแบบมาดูล้ำอยู่นะ ต่อมา มาที่แบรนด์ที่ 2 จินดันแล แบรนด์นี้ชื่อดูหวานๆ เพราะมันมาจากชื่อดอกไม้ อาซาเลีย สมาร์ทโฟนแบรนด์นี้ออกแบบมาดูดีเหมือนกันอยู่นะ เดี๋ยวอาจะให้หลานๆมาดูสมาร์ทโฟนของแบรนด์นี้กันนะ ต่อมา มาที่แบรนด์ที่ 3 นะ เปียวยาง เปียวยางทัช รุ่นนี้คือรุ่นที่โผล่มาในข่าวรัฐบาลของเกาหลีเหนือบ่อยมาก ดีไซน์นี่คือเหมือน iPhone รุ่นแรกๆมากเลยล่ะ พวก iPhone 2G 3G อะ
Oh no!
แต่พวกรุ่นใหม่ๆพี่แกก็ออกแบบมาดูดีดูนะ ส่วนรุ่นนี้นะหลานๆคือรุ่นเปียวยาง 2425 ตัวนี้ก็ออกแบบมาเหมือน iPhone X อยู่นะหลานๆ ในกล่องจะให้อุปกรณ์มาครบเลยนะหลาน จะมีตัวเคสนะ แล้วก็มีตัวสายชาร์จแบบ Type C นะหลานๆ แล้วก็มีตัวหูฟังนะ แล้วก็มีตัวแปลงจาก Type C เป็นแจ็ค 3.5 นะหลานๆ และสุดท้ายนะ รุ่นนี้รองรับการชาร์จไร้สายด้วยนะหลานๆ แต่ว่าหลานๆนะ คือรุ่นนี้เขาก็เอาสมาร์ทโฟนจากประเทศจีนมาแปะแบรนด์ตัวเองอยู่เหมือนกันนะหลานๆ
Oh no!
อย่างสมาร์ทโฟนของจีนนี่เอามาแปะแบรนด์ตัวนี้จะชื่อรุ่นว่า Blue Vivo XI Plus นะครับหลานๆ ต่อมามาที่แบรนด์ที่ 4 อย่างซัมแทซอง แค่ชื่อแบรนด์นี้ก็เหมือนกับชื่อแบรนด์ดังๆเลยนะ อย่างในรูปก็จะเป็นซัมแทซอง 8 ดีไซน์นี่คือเหมือนโทรศัพท์ในยุคปัจจุบันมาก มาพร้อมกับกล้องคู่แล้วก็ขอบจอโค้งด้วย หน้าตาคือเหมือนกับพวกแบรนด์หัวเว่ยมาก การใช้สมาร์ทโฟนหรือมือถือในเกาหลีเหนือนั้น ทุกเครื่องในเกาหลีเหนือจะต้องลงทะเบียนกับรัฐ และเปิดเผยหมายเลขประจำตัวของเจ้าของเครื่อง แอปทุกแอปนั้นก็ต้องเป็นแอปจากทางรัฐบาลเท่านั้น จะโหลดแอปเองก็ไม่ได้ด้วย ต้องไปโหลดที่ศูนย์ไอทีเท่านั้น แม้แต่ Wi-Fi เองก็ใช้ได้แบบไม่อิสระ มีแต่ Wi-Fi ภายในอาคารราชการเท่านั้น และต้องผ่านกันเข้าระบบอีกชั้น ที่สำคัญ สมาร์ทโฟนในเกาหลีเหนือนั้น ทุกเครื่องจะมีการแคปหน้าจอผู้ใช้ทุก 5 นาที แล้วเก็บไว้ในโฟลเดอร์ลับ ที่มีเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้าถึงได้เท่านั้น คือจะทำอะไรในสมาร์ทโฟนคือพี่แกรู้หมด หรือในกรณีที่เราพิมพ์คำต้องห้ามนั้น ทางสมาร์ทโฟนในเกาหลีเหนือจะมีการแก้คำให้อัตโนมัติ เช่น คำว่าโอปป้านั้นในเกาหลีใต้จะใช้เรียกว่าพี่ชาย หรือที่สาวๆเขาจะเอามาเรียกแฟนหนุ่มนั้น ในสมาร์ทโฟนของเกาหลีเหนือนั้นจะเปลี่ยนเป็นคำว่าสหายแทน แถมมีการแนะนำด้วยว่าคำคำนี้ใช้ได้กับพี่น้องหรือสหายร่วมสายเลือดกันเท่านั้น สมาร์ทโฟนในเกาหลีเหนือนั้นอาจจะดูดีทันสมัยก็จริง แต่ว่าการใช้งานบางอย่างนั้นกลับไม่ทันสมัยเอาซะเลย ที่สำคัญมันก็อาจจะเป็นเครื่องมือควบคุมประชากรของประเทศแบบพกพาเลยล่ะ หลานๆคิดยังไงกับสมาร์ทโฟนของเกาหลีเหนือ ถ้าเกิดหลานๆอยู่ในเกาหลีเหนือคิดจะใช้กันไหม ส่วนตัวอานั้น อาคงไม่คิดจะใช้สมาร์ทโฟนในเกาหลีเหนือหรอก เพราะด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง เช่น ฟีเจอร์หลายๆตัวเราก็ใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ อินเทอร์เน็ตก็ไม่ทั่วถึง และที่สำคัญ มีการแอบถ่ายภาพหน้าจอเราทุก 5 นาที มันทำให้ผมรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย แต่สำหรับคนเกาหลีเหนือนั้น ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้ในการที่จะใช้สมาร์ทโฟน แต่ถ้าเป็นตัวผมนั้น ผมจะใช้แบบธรรมดาดีกว่า เพราะว่าการที่อินเทอร์เน็ตในเกาหลีเหนือนั้นเข้าถึงได้ยาก มันอาจจะทำให้การใช้สมาร์ทโฟนของอานั้นดูไม่คุ้มค่าเอาซะเลย แล้วหลานๆนะ ถ้าหลานๆเกิดในประเทศเกาหลีเหนือนั้น หลานๆเลือกที่จะใช้สมาร์ทโฟนแบบนี้ไหม สำหรับเรื่องสมาร์ทโฟนของเกาหลีเหนือนั้นก็จบลงเพียงเท่านี้นะหลานๆ ที่อาเลือกถ่ายคลิปเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนของเกาหลีเหนือนั้น เป็นเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ อาไปเปิดเจอใน Facebook เกี่ยวกับสมาร์ทโฟนของเกาหลีเหนือนั้น มีการแคปหน้าจอของผู้ใช้ทุก 5 นาที และที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะ เวลาพิมพ์ข้อความที่เกี่ยวกับประเทศของเกาหลีใต้นะ เขาจะมีการเปลี่ยนคำแล้วก็แนะนำด้วยว่าทำไมควรใช้คำนี้ ส่วนเรื่องหน้าตาของสมาร์ทโฟนในเกาหลีเหนือนั้น หน้าตาก็ไม่ได้ดูโบราณเลยนะครับ มันจะดูทันสมัยไปด้วยซ้ำ ส่วนเรื่องสมาร์ทโฟนในเกาหลีเหนือนั้น เท่าที่ผมหาข้อมูลมาได้ ชิ้นส่วนส่วนใหญ่ก็ผลิตมาจากประเทศจีนนั่นแหละครับ แล้วก็อาจจะมีการเอานำมาประกอบในเกาหลีเหนือบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็เหมือนจะนำเข้ามาจากประเทศจีน แล้วก็เอามาแปะเป็นตราของเกาหลีเหนือนะ ส่วนเรื่องเนื้อหานั้น ผมก็หามาได้เพียงเท่านี้จริงๆนะหลานๆ เพราะว่าเนื้อหามันหาได้ค่อนข้างยาก สเปคบางส่วนก็ไม่ได้ระบุให้อย่างละเอียด ผมก็เลยเน้นแนะนำเป็นรูป ชื่อแบรนด์ แล้วก็ให้ดูรูปตัวอย่างของโทรศัพท์แทน ขอบคุณหลานๆทุกคนที่มาดูคลิปนี้ด้วยนะ วันนี้ผิดพลาดประการใดอาขออภัยด้วยนะ นี่เป็นคลิปแรกที่อาถ่ายเลยนะหลานๆ ก่อนที่คลิปจะจบ อาขอฝากให้หลานๆกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ ถ้าอยากให้อามาเล่าเรื่องอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยนะหลานๆ แล้วที่สำคัญมากที่สุดอย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งช่องเหลาให้โคมด้วยนะหลานๆ อาขอตัวก่อนละหลานๆ ลาก่อนนะหลานๆทุกคน